กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วจ้านะฮะก็เล่นง่ายๆนะเกมนี้ก็แค่กดเข้าลิงก์กด Gmail แล้วก็มันจะเด้งเข้าหน้าเกมเลยเนาะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะแนะนำร้าน Over Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรต่างๆใน store ไทยมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะตอนนี้กระแสนิยมนะร้านเรารับเติมแล้วก็รับเติมราคาถูกมากเลยเนาะยิ่งเติมยิ่งถูกนะก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่เติมดาบพิฆาตอสูรกับร้านเรามาโดยตลอดนะแล้วก็ เกมต่างๆนานาใน store ไทยมีหมดนะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะ ตัวอย่างเช่นเกมนี้นะ ที่เราเล่นกันนะบางคนเล่นแบบยาวนานมาก นะฮะ Outer Gelser เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Outer Place นะฮะแล้วก็ Outer Gelser นะฮะ นี่ นะฮะ Honkai Star Rail นะฮะ Summoner War Chronicle นะ Free Fire RoV มีหมดนะฮะยังไงต้องการเติมเกมอะไรก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง Over Top Up นะฮะ มา เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะเป็นแนว idle นะฮะ ไม่ต้องโหลดอะไรมากมายครับ แค่ เข้าลิงก์ปุ๊บใส่ Gmail เล่นได้เลยนะฮะ
为了胜利。
ก็เป็นเกม เล่นง่ายๆทางเว็บนะฮะ นี่ฮะ ภาพ artwork ค่อนข้างสวยเนาะ ก็สู้ต่อไปนะเพราะว่าเราได้เขาแจกมา1ตัวเนาะ อาจจะเป็นแท้ง นี่ครับผม ก็ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรก็ เล่นไปก่อน <laughs> ว่า4 โมงเช้าเดี๋ยวเกมใหม่เปิดนะฮะ แนวตั้งด้วยนะผม น่าเล่นใช้ภาษาไทยด้วยนะฮะ อ่ะเอาตัวที่2ลงมานะผมอันนี้ก็สายสัมพันธ์กันด้วยนะครับผม ก็เป็นเผ่าเดียวกันด้วยนะ
为了胜利，去吧，少年，崇拜我吧！
โอเค นี่ก็ได้อาวุธอุ๊ย อันนี้สกอร์อะไรไม่ทราบนะ30 ใบเลยนะผม เรามาดูกันว่าเกมจะแจกอะไรบ้างเนาะอันนี้เซิร์ฟใหม่นะเซิร์ฟที่3นะฮะ ล่าสุดเลย
为了胜利，去吧，少年，崇拜我吧！
ไปเยี่ยง ยังครับยังไม่แจกฮะยังสอนอยู่ อันนี้กลับไปที่ปราสาทนะผม
今天会和谁相遇呢？
ฟรี10 ครั้งนะฮะ ไม่รู้จะเป็นตัวแจกเหมือนกันหรือเปล่านี่ <laughs> มีแววเฮ้ย โอ้ใช้ป่าวะตัวแจกเหมือนกันเหรอ แล้วก็มีมังกร SR นะผม
找到他
อันนี้ก็ SR
魔力风暴！
SR โอ้ยแจกเยอะวะ โอ้ยอันนี้ตัวซ้ำนี่ฮะเอามาอัพได้ เอาตัวอื่นได้ไหม <laughs> อันนี้คล้ายๆกับ ROV เลยมันชื่ออะไรวะ
离弦之暴风，
ที่มันชอบปาดนะฮะ
为了胜利，去吧，
นี่เราได้แท้งซ้ำมาทำตัวละครได้
崇拜我吧！
ไอตัวเวทแถวหลังนี่เอาเรื่องนะเนี่ย ไอพวกแนวๆเนี่ยเล่นเพลินนะ โอ้เทพเจ้าเมอร์ลินจูเนียร์มาแล้วผม ให้อัพตัวนี้นะผมเอาไป อียะ นี่ผมว่าจะเป็นน่าจะเป็น10ใบแรกแจกได้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย ผมจะเปลี่ยนธนูเป็นมังกรเนี่ย
离弦之暴风，
ว่าดูสายมันไม่เข้าเขานะฮะสายเขียว
为了胜利，去吧，少年，崇拜我吧！
โอเค เราต้องเล่นสายสีฟ้าเนี่ยพวกเราเยอะ เอาละครับรับของตรงนี้นะฮะ แจกเป็นเพชรเลยเหรอ โป๊เข้าไปให้นะ
离弦之暴风，为了胜利，去吧，少年，崇拜我吧！
เดี๋ยวนะ ทำไมผมจะเปลี่ยนตัวละครไม่ให้เปลี่ยนวะ นี่ก็รับของขวัญ top up นะฮะ ตามวันอุ้ย ไม่ใช่นี่หว่านี่มันเติมครั้งแรก มีการให้ลองตัวละครด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ตัวเติม โอ้โหไม่สถานเลยฮะ ตัวแสงมืดนี่หว่านี่ตัวนี้ตัวแสงมืด เห็นไหมครับไอตัวศัตรูมีปีกอะโคตรเท่เลย ไม่ต้องดูนะฮะ ไม่เติมอยู่แล้ว <laughs> อันนี้รับของรางวัลออนไลน์นะบน เป็นไอเดนออนไลน์นะบนเว็บ อันนี้ก็อีเวนต์ รับ quest ไปนะฮะ แล้วก็เลือกสอนยัง เลือกสอนเราจะเอาฮีโร่ตัวอื่นลงบ้างนะฮะ อันนี้ เฮ้ย มันมีระดับ บอกด้วยนี่ว่า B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  อะไรเงี้ยใช่ไหม อันนี้ไม่เห็นบอกอะไรเลย แล้วอันนี้กับอันนี้มันต่างกันยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยอัพดีกว่าเอานี้ไปลองก่อน มังกรเนี่ย แต่ว่ามังกรน่าอัพว่ะ นี่เอามังกรนำเลยครับ เอามังกรนำแล้วก็ เพิ่มบัฟเนี่ย เดี๋ยวเอาแท้งนำด้วย แท้ง นี่ของแท้งมีนะใส่เข้าไป อันนี้ขึ้นได้ครับ หินมี skill เปิดนะครับผม ก็เป็น skill passive เนาะ skill 2ก็ไม่ได้นั่นมาก เดี๋ยวตัวนี้ ค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปลองเมอร์ลินกับตัวนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอามันไม่ให้เราเปลี่ยนตรงนี้เวรกรรมเนี่ย
为了胜利，云旋之暴风，去吧，少年！
โถบัฟก็ไม่มีเนี่ย เปลี่ยนตรงไหนวะ เปลี่ยนทีมไม่เห็นขึ้นวะ เนี่ยมันเข้ามาต่อสู้เลยอะ
为了胜利，
จัดทีมตรงไหนผมไม่เห็นเลยเนี่ย
云旋之暴风，去吧，少年！
เดี๋ยวนะครับผมหาที่จัดทีมไม่เจอ ถ้ากดตรงนี้เลยมันเข้าเลยใช่ไหม อันนี้เจอบอสแล้วนะ
为了胜利，云旋之暴风，
ดูดีบัฟเราไม่มีเลยอะ
少年，崇拜我吧！
แสงมืดนะฮะดินน้ำลมไฟ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆทุกวันนะฮะ อ้าวจบแล้วเหรอ เอ๊ะ เราจะจัดตรงไหนวะตำแหน่ง จัดข้างนอกหรือเปล่า ไม่มีวะ <laughs> เดี๋ยวมีโค้ดหนึ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวมาแจก ตายแล้ว เวรกรรม จัดทีมตรงไหนวะ จัดในนี้หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ โอ้ยนี่เห็นแล้วแวบๆนี่ไง โอ้มองตั้งนานกว่าจะเห็นเนี่ย เจ้าเนี่ยมังกรเราได้ลงแล้ว เอาอันนี้ออกไปก่อนเอามือลินธาตุน้ำโอ้ไม่เข้าพวกอีก อ่ะลองไปก่อนนะฮะ ลองไปก่อนลองไปก่อน อันนี้ก็สามารถ เก็บ ของได้นะเป็นเพชรนะฮะ แล้วก็ ในกระเป๋ามีอะไร60เศษ อ่ะได้ตัวไหนนะครับผม โอเคได้ตัวได้ใช้ ตัวซ้ำยังไม่เปิดระบบนะว่าทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวนะ เอาให้มันปลด skill ที่3ดูซิ นี่ครับผม โอ้โลเพิ่มขึ้นโคตรหนาเลย เดี๋ยว เล่นแล้วก็เพลินฮะ โอ้รายละเอียดเยอะเหมือนกัน ไปลุย นี่กล่องไอเดนถ้าอย่าลืมรับนี่กล่องนี้ ไม่ใช่กล่องไอเดนนี่หว่าทำ quest ตามที่มันบอก จะได้เพชรนะอันนี้ gift อ่ะมาดูมังกรเราตอนนี้
为了胜利，
โอ้มังกรตัวเล็กว่ะหลังสุดเลย โอ้มังกรยิงเป้าเดียวโถ่เอ้ยยังกาก
崇拜我吧！
冷静是最明智的选择。
เมอร์ลินยังตี2ตำแหน่งเนี่ย
胜利指引我们。
โธ่ <laughs> สาเอามา เวียนกรรมเนี่ยแต่มันเป็นธาตุเดียวกันนะ พอละเมอร์ลินเอาออกไปนะฮะ เดี๋ยวลองธาตุไฟมา buff คู่กับไอ้นี้ดิ เนี่ยธาตุไฟ เราได้ buff เผาแล้วนะ นี่ฮะ นี่ทีมนี้แรง จัดไป ก็ถือว่าโอเคเลยเกมน่าเล่นมากนะภาพสวยทำดีอยู่นะ
为了胜利，
ไม่เหมือนเกมเว็บไซต์สมัยก่อนโอ้โหภาพไม่ไหว
崇拜我吧！
นะมี buff ปุ๊บก็แรงขึ้นแล้วนะผม นี่ฮะรับ ของฟรี เคลมไป ระบบ ตีอาวุธนะ ตีบวกอาวุธเปิดแล้วนะได้อาวุธฟ้า อันนี้อะไรวะ ไม่รู้รางวัลอะไรนะฮะเคมไปก่อน อ๋ออันนี้ก็ อัปเกรดตัวซ้ำ เนี่ยถ้ามีตัวซ้ำก็ SR บวกได้ ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะน่าสนใจนะก็ใครอยากลองก็มาลองดูได้นะลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ แล้วโค้ดด้วยนะครับผมเดี๋ยว ที่ใส่โค้ดอยู่ไหนตอนนี้ เดี๋ยวนะฮะ ลืมเลย ใส่โค้ดน่าจะได้อะไรเพิ่มนะโค้ดก็ มีโค้ดตึงๆโค้ดเดียวนะฮะ
胜利指引我们。
ใส่ตรงไหนต้องหาก่อน ตั้งค่าไม่รู้ใส่ตรงไหนวะ ผมกลัวต้องใส่ในเว็บไซต์หรือเปล่านะ นี่จัดทีมตรงนี้ก็ได้โอ้นี่ทีมแนะนำ อันนี้ล็อกอินนะฮะ โน้ต ผมไม่รู้ว่าเกมแนวนี้มันใส่โค้ดตรงไหนนะเพราะว่านี่ไง gift code เจอแล้วโอ้โห โถ่เอ้ยหายากนะเนี่ยบังเอิญเจอนะเนี่ย เนี่ยโค้ดตามนี้เลยนะ โอ้โหตะกี้มันแจกอะไรแวบๆวะ <laughs> มองไม่เห็น เปิดกระชาตรงไหนแล้วตอนนี้ ก็ใส่โค้ดเปิดกระชาเอานะ จำไม่ได้แล้วเปิดตรงนี้นี่ไง
今天会和谁相遇呢？
2,700 โอ้ขาดนิดเดียวเอง ขาดนิดเดียว มีอยู่3ใบ เฮ้ย ขาดอย่างนี้เราก็เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้เหรอวะ ไม่ได้วะ มันให้เติมเงินนะไม่ถึง VP ฟรีมา1ใบ2ใบ อันนี้ ได้อีกเอ้ย หมดแล้วนะไม่เหลือแล้วอันนี้อะไรวะ88เพชร อ้าวซื้อได้ด้วย เลเวล20ซื้อได้อีกนะฮะ อันนี้ล่ะ โอเค เนี่ยตรงนี้ภาพแม่งจิ๋วเดียวเองฮะ มองไม่เห็น
今天会和谁相遇呢？
มีประมาณ7ใบ ตู้นี้ ฟรี โอ้โหนี่ตัวกากตู้กากนะฮะ นี่ตู้หัวใจ นี่ตู้เพชรถูกแล้วมี3ตู้นะฮะไป7ใบก็เอาอ่ะ
快乐的飞翔吧！
นี่ตัวใหม่นะครับ โอ้โหออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหมังกรซ้ำต้อง3ตัวนะฮะ
可挡！
โอ้โหนี่น่ารักอยู่นะเจ้าชายกบ ธาตุน้ำ ต้องเรียกเป็นเผ่าเป็นก๊กผมว่าดีนะฮะ
回应我的意志。
เฮ้ย พอบ่นว่าออกยากแม่งออกเลยว่ะ ตัวเท่ด้วยนะฮะ เฮ้ยได้เหมือนกันว่ะ จัดเลยครับรออะไร skill ไม่ขึ้นวะ เอาละนะ skill 3เปิด เอาอีกไหม เอาเลยฮะยังมีอีก skill จริงเปิดแล้ว เดี๋ยวให้โชว์ตัวเดียวเลยเนี่ย แล้ว speed มันเพิ่มขึ้นด้วยเห็นไหม status เอาโอเคพอหมดแล้ว ผมให้โชว์คนเดียวเลย เอาใครเอาออกดี นี่ให้โชว์แค่นี้พอ จะได้เห็นแบบชัดเจน อันนี้ quest นะฮะอย่าลืมรับด้วยนะฮะ โอ้ยังได้ใบอีกนะครับผม ใครดูโอ้โหโคตรเท่เหมือนจูโล่งผู้หญิงอะ
龙枪之下，片甲不留。
โอ้โหตีเป้าเดียวโคตรแรง <laughs> นึกว่าจะตีหมู่นะฮะ
为了胜利，
ก็ดูทีมเราด้วยว่าตีแนวตรงแนวเฉียงแนวอะไรเงี้ยเป้าเดียวอะไรเงี้ย
回应我的意志，
นี่ตีแนวตรงได้ด้วย
胜利。
ก็ประมาณนี้ครับเกมน่าเล่นมากก็มาเล่นสนุกๆเอานะครับเพลินๆยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับผม